วันนี้ DIY KASET นะครับ เกษตรปลอดภัยทำง่ายด้วยตัวคุณเองนะครับ จะพาท่านมารู้จักเรื่องของเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงโน้นนะครับด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็นะครับ อ่าเป็นโคกหนองนาของเรานะครับเพิ่งดำนาไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะครับ นี่นะครับเขาก็จะหากินนะครับ แมงตามใบข้าวนะครับ แล้วก็กินหอย หลังจากกินแล้วก็เนี่ยครับจะมาเล่นน้ำที่คลองนะครับคลองไส้ไก่ที่เราขุดรอบที่นานะครับก็ขึ้นไปไสขน นะครับทำความสะอาดขน ก็ชอบเล่นน้ำนะครับ เป็ดขาดน้ำไม่ได้ครับ สังเกตว่าเขากิน อาหารเสร็จเนี่ยหรือว่ากินรำกินข้าวเปลือกต้องกินน้ำทันทีนี่ก็เนี่ยครับที่นาเราจะดำเป็นแถวอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เข้าไปตามช่องนะครับ ได้สบายไม่เหยียบต้นข้าวนะครับ ก็อันนี้ดำไม่พร้อมกันนะครับ ดำสองอาทิตย์ก่อนแล้วก็เพิ่งดำได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ดำไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็กลัวเรื่องการที่เป็ดอ่าเราจะเหยียบต้นข้าวครับ ก็ไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะครับเราก็ ให้ดำนาไปสักอาทิตย์หนึ่งค่อยปล่อยลงไป แล้วก็อาจจะปล่อยวันเว้นวันนะครับ ต้นข้าวพอตั้งตัวได้นะครับ ก็จะไม่มีปัญหา เป็ดที่เราเลี้ยงนะครับ เป็นเป็ดไล่ทุ่งนะครับ เป็นที่เขาใช้เลี้ยงทั่วไปก็คือเป็ดพันธุ์กากีแคมเบล นะครับ เป็นเป็ดที่ให้ไข่ ดกที่สุดแล้วนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบกว่าฟองนะครับรีบแต่ไข่
ได้เมื่อเช้านะครับ
สิบเก้าฟองนะครับ เป็ดยี่สิบเอ็ดตัวครับ เป็ดที่ผมนำมาเลี้ยงซื้อมาตัวละสามสิบบาทนะครับ สั่งในเพจนะครับ มาจากแปดริ้วแปดริ้วตอนนี้ก็เลยยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ นะครับ ตายตอนเล็กๆบ้างโดนหมากัดไปสองตัวนะครับ อันนี้ก็มาปล่อยเลี้ยงในพื้นที่นาประมาณ หนึ่งจุดห้า ไร่แล้วก็นะครับเป็นที่โคกหนองนาพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่นะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพในการไข่ของเขาก็ดีทีเดียวครับ ก็เสริมแค่ข้าวเปลือกแล้วก็รำนิดหน่อยส่วนใหญ่เขาก็จะปล่อยกินหอยนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ กินแมลงนะครับ ที่เกาะตามใบข้าวต่างๆ